เขาเฮ็ดฮูแบบคักก็ได้เพื่อนๆนะ เฮ็ดฮูแบบ ไว้พักนำหั้นนะ ไว้พักไว้นอนนำเลย ดีมากๆ หอม หอมเฟืองใหม่ หอมข้าวใหม่ โอ้ย ตำไม้ เฮ็ดคักแท้ๆ พามาส่องฮังนก โอ้ เขาเฮ็ดแบบปากกว้างๆเลยเพื่อนๆ สวยงามมาก แต่ละรัง โอ้ เขาเฮ็ดขึ้นไปเป็นริ้วๆๆๆๆขึ้นไป นี่ ป้าจ๋าเลยได้เอามาอวด สวยงามมากๆ แต่ละฮังก็บ่คือกันเด้อเพื่อนๆ สวยงามอีหลี แต่ละฮังก็บ่คือกันเด้เพื่อนๆเอ้ย อันนี้ฮังนี่ปุ้มๆ แต่ความหมายเพิ่นอยู่นี่เพื่อนๆ ในขาเพิ่นนี่ ในที่จับนี่ เก่งขนาด เนี่ย เก่งขนาดเพื่อนๆ
ยายจ๋าเก็บเกี่ยวมาฝากนะคะ เป็นฮังนกเนาะค่ะ พอดีไปเกี่ยวข้าวป้าจ๋าเลย อันนั้นก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆต่ออีกทีนึงนะคะ สวยงามค่ะ เป็นธรรมชาติ